ประนมกรแนบอุระ อัญชลี ยกจรดเกสีวันทาไท้ อภิวาทด้วยเสียงกล้าวเนาจิตใจ เบญจางคประดิษฐ์ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลาเกลิกแกร่งกล้า เลิศพระธรรมทะเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วล่าพ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระปัญญานันทมุนี ขอโอกาสคณะสงฆ์ สามเณร แม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดี สหธรรมิกทุกท่าน
ธรรมะสวัสดีค่ะ
ข้าพเจ้า เปติปกะโคสิกา นางสาวอุมาศรีดี เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ โทษที่เกิดจากมิจฉาทิฏฐิในการพูด โลหิตจะ ผู้ใดกล่าวว่า โลหิตจพราหมณ์ปกครองบ้านสารวัตติคามผล ประโยชน์ใด เกิดขึ้นทวีขึ้นในบ้านสารวัตติคาม โลหิตจพราหมณ์ผู้เดียวพึงบริโภคผลประโยชน์นั้น ไม่พึงให้แก่ชนเหล่าอื่นเลย ดังนี้ ผู้กล่าวอยู่อย่างนี้นั้น ชื่อว่าเป็นผู้กระทำอันตราย แก่หมู่ชนที่อาศัยโลหิตจพราหมณ์นั้นเป็นอยู่ เมื่อเป็นผู้กระทำอันตรายอยู่ ชื่อว่าเป็นผู้ไม่เอ็นดูด้วยประโยชน์เกื้อกูล เมื่อไม่เอ็นดูด้วยประโยชน์เกื้อกูล ชื่อว่าเข้าไปตั้งไว้ซึ่งจิตอันเป็นข้าศึก เมื่อเข้าไปตั้งไว้ซึ่งจิตอันเป็นข้าศึก ชื่อว่าเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐินี้ ฉันใด โลหิตจะ ข้อนี้ก็เป็นฉันนั้น คือผู้ใดกล่าวว่า สมณะหรือพราหมณ์ในโลกนี้ ถึงทับซึ่งธรรมอันเป็นกุศล ครั้นถึงทับซึ่งธรรมอันเป็นกุศลแล้ว ไม่พึงบอกแก่ผู้อื่น เพราะใครอื่นจักทำอะไรให้แก่ใครได้ เปรียบเหมือนบุรุษตัดเครื่องจองจำอันเก่าแล้ว ไม่พึงกระทำเครื่องจองจำอันอื่นขึ้นมาใหม่ ข้าพเจ้ากล่าวสัมปทาอย่างนี้นี้ว่าเป็นกรรมอันลามก คือสิ่งที่กระทำด้วยความโลภ เพราะใครอื่นจักทำอะไรให้แก่ใครได้ ดังนี้ บุคคลผู้กล่าวอยู่อย่างนี้นั้น ชื่อว่าเป็นผู้ทำอันตราย แก่บรรดากุลบุตร ผู้อาศัยธรรมวินัย อันตถาคตประกาศไว้แล้ว ถึงทับซึ่งคุณอันวิเศษอันโอฬาร มีอย่างนี้เป็นรูป คือการกระทำให้แจ้ง ซึ่งโสตาปัตติผลบ้าง กระทำให้แจ้ง ซึ่งสกทาคามิผลบ้าง กระทำให้แจ้ง ซึ่งอนาคามิผลบ้าง กระทำให้แจ้ง ซึ่งอรหัตผลบ้าง รวมกระทั่งถึงคนจำพวกที่สะสมธรรม เพื่อครรภ์อันเป็นทิพย์ เพื่อบังเกิดในภพอันเป็นทิพย์ทั้งหลายเข้าไปด้วยกัน เมื่อเป็นผู้กระทำอันตรายอยู่ ชื่อว่าเป็นผู้ไม่เอ็นดูด้วยประโยชน์เกื้อกูล เมื่อไม่เอ็นดูด้วยประโยชน์เกื้อกูล ชื่อว่าเข้าไปตั้งไว้ ซึ่งจิตอันเป็นข้าศึก เมื่อเข้าไปตั้งไว้ซึ่งจิตอันเป็นข้าศึก ชื่อว่าเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิ โลหิตเอ๋ย เรากล่าวคติอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่าง คือ นรก หรือกำเนิดเดรัจฉาน ถือเป็นคติสำหรับบุคคลผู้มีมิจฉาทิฏฐินั้น ทิฏฐิซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งการวิวาท ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้ามีวาทะมีความเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่ข้าพเจ้า อัคคิเวสนะ ถ้าอย่างนั้นความเห็นของท่านเองที่ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่ข้าพเจ้า ดังนี้ นั้นก็ต้องไม่ควรแก่ท่านด้วยเหมือนกัน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ความเห็นแม้โน้นของข้าพเจ้า ต้องควรแก่ข้าพเจ้า ว่าความเห็นของข้าพเจ้านั้นเป็นเช่นนั้นทีเดียว ความเห็นของข้าพเจ้านั้นเป็นเช่นนั้นทีเดียว ดังนี้ อัคคิเวสนะเอ๋ย มันมีมากกว่ามากกว่านี้นักในโลกนี้ คือพวกที่กล่าวอยู่ว่า ความเห็นของข้าพเจ้านั้น เป็นเช่นนั้นทีเดียว ความเห็นของข้าพเจ้านั้น เป็นเช่นนั้นทีเดียว แล้วเขาไม่ละความเห็นนั้นเสีย แต่ไปทำความเห็นอื่นให้เกิดขึ้นอีก อัคคิเวสนะเอ๋ย มันมีน้อยกว่าน้อยกว่านี้นักในโลกนี้ คือพวกที่กล่าวอยู่ว่า ความเห็นของข้าพเจ้านั้น เป็นเช่นนั้นทีเดียว ความเห็นของข้าพเจ้านั้น เป็นเช่นนั้นทีเดียว แล้วเขา ทานโทษค่ะ แล้วเขาละความเห็นนั้นเสียได้ และไม่ทำความเห็นอื่นให้เกิดขึ้นอีก อัคคิเวสนะ มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มีวาทะมีความเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงควรแก่ข้าพเจ้า ดังนี้ก็มี มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มีวาทะมีความเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่ข้าพเจ้า ดังนี้ก็มี มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มีวาทะมีความเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งบางสิ่งควรแก่ข้าพเจ้า สิ่งบางสิ่งไม่ควรแก่ข้าพเจ้า ดังนี้ก็มี อัคคิเวสนะ ในบรรดาสมณพราหมณ์สามพวกนั้น ทิฏฐิของสมณพราหมณ์พวกที่มีวาทะ มีความเห็นว่า สิ่งทั้งปวงควรแก่ข้าพเจ้า ดังนี้นั้น เป็นทิฏฐิที่กระเดียดไปในทางมีความกำหนัดย้อมใจ กระเดียดไปในทางประกอบตน กระเดียดไปในทางเพลิดเพลิน กระเดียดไปในทางสยบมัวเมา และกระเดียดไปในทางเข้าไปยึดมั่นถือมั่น อัคคิเวสนะ ในบรรดาสมณพราหมณ์สามพวกนั้น ทิฏฐิของสมณพราหมณ์พวกที่มีวาทะ มีความเห็นว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่ข้าพเจ้า ดังนี้นั้น เป็นทิฏฐิที่กระเดียดไปในทางไม่มีความกำหนัดย้อมใจ กระเดียดไปในทางไม่ประกอบตน กระเดียดไปในทางไม่เพลิดเพลิน กระเดียดไปในทางไม่สยบมัวเมา และกระเดียดไปในทางไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น พอพระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้เท่านั้น ทีฆนขะปริพาชก ได้ร้องขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า พระโคดมสนับสนุนความเห็นของข้าพเจ้า พระโคดมเชิดชูความเห็นของข้าพเจ้า อัคคิเวสนะ ในบรรดาสมณพราหมณ์สามพวกนั้น ทิฏฐิของสมณพราหมณ์พวกที่มีวาทะมีความเห็นว่า บางสิ่งควรแก่ข้าพเจ้า บางสิ่งไม่ควรแก่ข้าพเจ้า ดังนี้นั้น ทิฏฐิใดที่ว่าบางอย่างควรแก่เขาเหล่านั้น ทิฏฐินั้นกระเดียดไปในทางมีความกำหนัดย้อมใจ กระเดียดไปในทางประกอบตน กระเดียดไปในทางเพลิดเพลิน กระเดียดไปในทางสยบมัวเมา และกระเดียดไปในทางเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ทิฏฐิใดที่ว่าบางอย่างไม่ควรแก่เขาเหล่านั้น ทิฏฐินั้นก็กระเดียดไปในทางไม่มีความกำหนัดย้อมใจ กระเดียดไปในทางไม่ประกอบตน กระเดียดไปในทางไม่เพลิดเพลิน กระเดียดไปในทางไม่สยบมัวเมา และกระเดียดไปในทางไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น อัคคิเวสนะ ในบรรดาสมณพราหมณ์พวกนั้น ในบรรดาสมณพราหมณ์สามพวกนั้น สมณพราหมณ์พวกใด มีวาทะ มีความเห็นว่า สิ่งทั้งปวงควรแก่เรา ดังนี้ มีอยู่ในสมณพราหมณ์พวกนั้น บุรุษผู้วิญญูชน ย่อมใคร่ครวญเห็นอย่างนี้ว่า ถ้าเราถือเอาทิฏฐิของพวกที่ถือว่า สิ่งทั้งปวงควรแก่เรา ดังนี้ มากกว่ายืนยันอยู่อย่างแข็งแรงว่า นี้เท่านั้นจริง อื่นเปล่า ดังนี้ไซร้ การถือเอาอย่างขัดแย้งกันต่อสมณพราหมณ์อีกสองพวก ก็จะพึงมีแก่เรา คือขัดแย้งกับพวกที่มีวาทะ มีความเห็นว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา และกับพวกที่มีวาทะ มีความเห็นว่า บางสิ่งควรแก่เรา บางสิ่งไม่ควรแก่เรา การถือเอาอย่างขัดแย้งกันต่อสมณพราหมณ์สองพวกเหล่าโน้น ก็มีแก่เราด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อการถือเอาอย่างขัดแย้งกันมีอยู่ การวิวาทก็ย่อมมี เมื่อการวิวาทกันมี การพิฆาตกันก็ย่อมมี เมื่อการพิฆาตกันมี การเบียดเบียนกันก็ต้องมี ด้วยอาการอย่างนี้ บุรุษวิญญูชนนั้น เห็นอยู่ซึ่งการถือเอาอย่างขัดแย้งกัน การวิวาท การพิฆาต และการเบียดเบียนกัน อันจะเกิดขึ้นในตนอยู่ ดังนี้ เขาก็ละทิฏฐินั้นเสีย และไม่ถือเอาทิฏฐิอื่นขึ้นมาอีก การละเสีย การสลัดคืนเสียซึ่งทิฏฐิเหล่านั้น ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อัคคิเวสนะ ในบรรดาสมณพราหมณ์สามพวกนั้น สมณพราหมณ์พวกใด มีวาทะ มีความเห็นว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา ดังนี้ มีอยู่ในสมณพราหมณ์พวกนั้น บุรุษ ผู้วิญญูชน ย่อมใคร่ครวญเห็นอย่างนี้ว่า ถ้าเราถือเอาทิฏฐิของพวกที่ถือว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา ดังนี้ มากล่าวยืนยันอยู่อย่างแข็งแรงว่า เท่านี้ ว่านี้เท่านั้นจริง อื่นเปล่า ดังนี้ไซร้ การถือเอาอย่างขัดแย้งกันต่อสมณพราหมณ์อีกสองพวก ก็จะพึงมีแก่เรา คือ ขัดแย้งกับพวกที่มีวาทะ มีความเห็นว่า สิ่งทั้งปวงควรแก่เรา และกับพวกที่มีวาทะมีความเห็นว่า บางสิ่งควรแก่เรา บางสิ่งไม่ควรแก่เรา การถือเอาอย่างขัดแย้งกันต่อสมณพราหมณ์สองพวกเหล่าโน้น ก็มีแก่เราด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อการถือเอาอย่างขัดแย้งกันมีอยู่ การวิวาทกันก็ย่อมมี เมื่อการวิวาทกันมี การพิฆาตกันก็ย่อมมี เมื่อการพิฆาตกันมี การเบียดเบียนกันก็ต้องมี ด้วยอาการอย่างนี้ บุรุษวิญญูชนนั้น เห็นอยู่ซึ่งการถือเอาอย่างขัดแย้งกัน การวิวาทกัน การพิฆาตกัน และการเบียดเบียนกัน อันจะเกิดขึ้นในตนอยู่ ดังนี้ เขาก็ละทิฏฐินั้นเสีย และไม่เอาทิฏฐิอื่นขึ้นมาอีก การละเสีย การสลัดคืนเสียซึ่งทิฏฐิเหล่านั้น ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อัคคิเวสนะ ในบรรดาสมณพราหมณ์สามพวกนั้น สมณพราหมณ์พวกใด มีวาทะมีความเห็นว่า บางสิ่งควรแก่เรา บางสิ่งไม่ควรแก่เรา ดังนี้มีอยู่ ในสมณพราหมณ์พวกนั้น บุรุษผู้วิญญูชน ย่อมใคร่ครวญเห็นอย่างนี้ว่า ถ้าเราถือเอาทิฏฐิของพวกที่ถือว่า บางสิ่งควรแก่เรา บางสิ่งไม่ควรแก่เรา ดังนี้มากล่าวยืนยันอยู่อย่างแข็งแรง ว่านี้เท่านั้นจริงอื่นเปล่า ดังนี้ไซร้ การถือเอาอย่างขัดแย้งกันต่อสมณพราหมณ์อีกสองพวก ก็จะพึงมีแก่เรา คือขัดแย้งกับพวกที่มีวาทะ มีความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงควรแก่เรา และกับพวกที่ที่มีวาทะ มีความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา การถือเอาอย่างขัดแย้งกันต่อสมณพราหมณ์สองพวกเหล่าโน้น ก็มีแก่เราด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อการถือเอาอย่างขัดแย้งกันมีอยู่ การวิวาทกันย่อมมี เมื่อการวิวาทกันมี การพิฆาตกันก็ย่อมมี เมื่อการพิฆาตกันมี การเบียดเบียนกันก็ต้องมี ด้วยอาการอย่างนี้ บุรุษวิญญูชนนั้นเห็นอยู่ ซึ่งการถือเอาอย่างขัดแย้งกัน การวิวาทกัน การพิฆาตกัน และการเบียดเบียนกัน อันจะเกิดขึ้นในตน อยู่ดังนี้ เขาก็ละทิฏฐินั้นเสีย และไม่เอาทิฏฐิอื่นขึ้นมาอีก การละเสีย การสลัดคืนเสีย ซึ่งทิฏฐิเหล่านั้น ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะ พระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุข สิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะ พระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่อง พ้นผองภัย ขอเดชะ พระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชน จนสมไข ขอเดชะ พระรัตนตรัยกำจัดภัย เจริญชัย เจริญสุข ทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ